จนถึงตอนนี้ ผมว่าเราทุกคนก็ไม่รู้นะครับว่าปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานี่จะจบลงยังไงนะทุกคน เพราะว่ามันเหมือนกับจะไม่มีทางออกในระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับ ไม่ว่าจะมีประเด็นคาบเกี่ยวเรื่องปราสาทคณา ปราสาทตาควายนะครับ ที่โดยเฉพาะปราสาทตาควายเนี่ยนะฮะ มันคือพูดง่ายๆว่าคนในพื้นที่แล้วก็ประชาชนเองเนี่ยนะครับ ก็ยังคือไม่พอใจนะครับ ไม่พอใจในที่นี้ก็หมายความว่าปราสาทตาควายเนี่ยมันเป็นของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ตอนที่มันมีการผ่อนปรนใช่ไหมฮะ มันเขมรเนี่ยใช้กำลังทหารเข้ามานะครับ พอเข้ามาแล้วก็วางทุ่นระเบิด เอาพูดง่ายๆว่ามายึดในความคิดผมนะ แล้วก็แต่ตรงจุดนั้นน่ะ ตรงจุดปราสาทตาควายเนี่ยมันจะมี ถ้าเราฟังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายความมั่นคงเป็นอดีตข้าราชการทหารนะครับ ที่เคยปฏิบัติงานเขาก็จะบอกว่ามันมี 2 จุดใช่ไหม เนินสูงข่ม เนิน 350 ใช่ไหม เพราะว่าตัวปราสาทมันอยู่ เขาเรียกว่ายังไงอะ ตัวปราสาทมันคือมันเป็นจุดที่เสียเปรียบนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเกิดการปะทะนะครับ มันเป็นจุดที่เสียเปรียบ มันก็ทีนี้พอโยงไปถึงการลงนามสันติภาพนะครับ การลงนามสันติภาพของนายกหนูเนี่ยที่มาเลเซียเนี่ยที่มีโดนัลด์ทรัมป์แล้วก็อันวานะครับเป็นสักขีพยานนะครับ มันจนถึงวันนี้มันก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าความขัดแย้งนี้จะจบลงอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องเรานะครับที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วเนี่ยจุดที่ยังเป็นประเด็นมีปัญหาอยู่นะครับ อย่างเช่นวันสองวันก่อนเราเห็นภาพนะครับ คุณลุงนะครับ คุณลุงคนหนึ่งที่แกก้มกราบที่ดินของตัวเองนะครับ ที่เท่าไหร่นะประมาณ 40 กว่าปีใช่ไหมที่ถูกเขมรยึดครองไปมันผมว่าความรู้สึกของคือเดาไม่ถูกเดาความรู้สึกของชาวบ้านของคุณลุงคนนั้นไม่ถูก ความดีใจความตื้นตันใจอะที่ได้ที่ดินกลับคืนมามันคือมันหมายถึงชีวิตเลยนะครับ มันหมายถึงชีวิตมันหมายถึงมันคือทรัพย์สมบัติเนี่ยมันคือทรัพย์สินเนี่ยนะครับ อยู่ๆมาวันหนึ่งถูกเพื่อนบ้านนะครับเขมรเนี่ยรุกล้ำเข้ามาแล้วก็ยึดเอาไปนะครับแล้วก็ยึดเอาไปมันผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าบอกตรงๆว่าไม่ได้มีความลึกซึ้งเชี่ยวชาญในข้อมูลนะครับ เรื่องของชายแดนเรื่องของการลุกล้ำนะครับ เขตไหนอะไรยังไง แต่ว่าในช่วงที่เรามีประเด็นกับก็เป็นณปัจจุบันปีนี้แหละปี 2568 นี่แหละนะครับ ก็พร้อมๆกับทุกๆท่านหลายๆคนนะครับ ที่ได้มามีความรู้เกี่ยวกับชายแดนเพิ่มมากขึ้นนะครับเอาพูดตรงๆขนาดเขมรลุกล้ำ 11 จุดภาคอีสานเนี่ยก็ไม่รู้บอกตรงๆว่าไม่รู้แม้ผมจะเป็นคน จังหวัดศรีสะเกษเป็นคนอำเภอกันทรลักษ์แต่ก็ ใช้ชีวิตทั่วไปอ่ะไม่ได้เข้าใจเรื่องของภูมิศาสตร์นะครับแต่แน่นอนว่าการสูญเสียเขาพระวิหารนั้นเราเข้าใจผมเข้าใจนะครับเข้าใจในที่นี้เข้าใจในที่นี้ก็คือว่า เราไม่มีสิทธิ์ตอนที่ผมเติบโตขึ้นมานะครับสิ่งที่ผมเห็นเวลาไปเที่ยว ปราสาทพระวิหารก็คือเราจะขึ้น2จุดประเทศไทยก็จะผ่านผาโมยแดง นะครับก็จะรู้สึกว่าจะเสียค่าบัตรอยู่นะในการเข้าชมนะครับแล้วก็จะเดิน คืออยู่ที่ผามอยแดงเราจะจอดรถต้องจอดรถไว้ที่ผามอยแดงใช่ไหมครับเราก็เดิน พอเดินลงมันก็จะเป็นเหมือนที่เขาเรียกว่าสันปันน้ำนั่นแหละมันเป็นร่องน้ำอ่ะนะครับมันจะเหมือนทางน้ำผ่านนะครับเดินลงไปอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นไปแบบนี้ ขึ้นเป็นท้องแอ่งอ่ะนะฮะ พอไปถึงบันไดนะครับก่อนขึ้นปราสาทเขาพระวิหารก็จะต้องไปซื้อบัตร นะครับซื้อบัตรเข้าชมอีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงขออนุญาตใช้คำว่าตีนบันไดนะมันก็จะมีหมู่บ้าน ของเขมรนะครับของชุมชนของคนเขมรอยู่ขายของที่ระลึกตอนนั้นมันยังไม่มีปัญหามันตอนนั้นเนี่ย คือก่อนศาลโลก มันไม่ใช่ก่อนศาลโลกตัดสินเพราะศาลโลกตัดสินไปตั้งแต่ปี 2005 แล้วนะครับ 2505 ใช่ไหมก็คือโอ้ นานนานแล้วนะ20 กว่าปีก่อนที่ผมเกิดด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะมีปัญหาก่อนที่จะมีการตัดสินข้อพิพาทนะครับ 4.9 กิโลเมตรรอบตัวปราสาทนี่แหละก่อนหน้านั้นก็คือ บริหารจัดการร่วม นะครับเราก็ ซื้อบัตรแล้วก็เดินขึ้นไปก็มองว่า น่าเสียดายนะครับน่าเสียดายมากๆสำหรับ โบราณสถานปราสาทเขาพระวิหารนี้นะครับถ้ามองตามภูมิศาสตร์มองตามรูปมองตามความ เอาตามความคิดเลยเวลาคุณไปใช่ไหม ขึ้นตรงปราสาทเขาพระวิหารเนี่ยกัมพูชามันอยู่ข้างล่างนะครับมันเป็นหน้าผาลงไปเลยนะครับเราจะเห็นบ้านเรือนกัมพูชาแม้กระทั่งรถวิ่งอยู่ข้างล่างเนี่ยเท่า เล็กนิดเดียวนะครับเล็กนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือประวัติศาสตร์ที่มันผ่านมาแล้วนะครับที่มันผ่านมาแล้วก็เราเสียดายนะครับเสียดายที่ โบราณสถานแห่งนี้มันกลายเป็น ของกัมพูชา นะครับถ้ามองตามภูมิศาสตร์มันควรจะเป็นของประเทศไทย ตามแนวเขาเทือกเขาบรรทัดเนี่ยมันสูงอยู่แล้วประเทศไทยนะ หรือเทือกเขาเขาเรียกเทือกเขาบรรทัดใช่ไหมครับ มันสูงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ อันนี้คือการรับรู้แล้วก็ ปัจจุบันก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับพูดมาถึง สิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันนี้ผมไม่รู้ว่า มันจะจบลงยังไงนะครับหลังจากที่ไปลงนามสันติภาพเสร็จแล้ว ทุกอย่างก็ ยังคงอาจจะเคลื่อนไปทีละนิดนะผมคงไม่ถึงขนาดว่าไม่เปลี่ยนแปลงนะครับแต่มันเป็นเรื่องยากแล้วนะครับมันก็จะเป็นเหมือนในอดีตถ้าทุกท่านจำได้นะครับตอนปี54ตอนปี54เรา ปะทะกับเขมรที่ปราสาทกบวิหารนะครับ แล้วก็นั่นเป็นปะทะอีกครั้งหนึ่งที่รุนแรงเหมือนกันแต่ว่ามันขอบเขตจำกัดอยู่เฉพาะจุดที่ ความมั่นคงฝ่ายความมั่นคงทหารนะครับไม่ว่าจะเป็นของกัมพูชาแล้วก็ไทยก็สู้รบกัน นะครับนั่นเป็นความเสียหายครั้งนึงแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เงียบหายไป นะครับเงียบหายไป หลายปีนะครับเงียบหายไปเกือบ10 ปีใช่ไหม ผมคิดว่าสถานการณ์มันจะกลับไปสู่แบบนั้นอีกนะครับก็คือเงียบหายไป ประเด็นปัญหาที่มันยังสั่งสมอยู่นะครับในโซนภาคตะวันออกไม่ว่าจะเป็น17 จุดหรือ11 จุดที่ตราด นะครับที่ไม่รู้ว่า ได้คืนมากี่จุดแล้วนะครับไม่รู้ว่าการผลักดันเป็นยังไงเมื่อไปลงนามสันติภาพ แล้วก็ถอนอาวุธอะไรออกจากจุดที่ตกลงกันนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะ เข้าไป ผลักดันก็คงไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วในความรู้สึกผมนะเพราะว่ามันมีข้อตกลงสันติภาพเนี่ยนะครับก็คือผูกมัดอยู่ นะครับก็อาจจะเมื่อถ้าสมมติเราใช้กำลังหรืออะไรก็อาจจะกลายเป็น เขาเรียกว่าเสียเครดิตในนานาชาติไปเป็นที่น่าเสียดายครับเอาพูดตรงๆเป็นที่น่าเสียดายว่าในการที่เราปะทะกับกัมพูชา ก่อนที่จะมีการลงนามสันติภาพเนี่ยจังหวะนั้นเนี่ยนะครับเราไม่ได้ผลักดันในโซนของภาคตะวันออก นะครับโดยเฉพาะที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วนะครับซึ่งเป็น ที่ดินของพี่น้องของเราที่อยู่โซนโน้นนะครับเราไม่ได้อาศัยจังหวะเนี้ยนะครับผลักดันเขาออกไปนะครับถึงตอนนี้ก็คงต้อง รอดูท่าทีของรัฐบาลผม เอาพูดตรงๆนะครับวิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาชายแดนไทยกัมพูชารัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยผมคิดว่า ไม่ 100% นะครับ การสื่อสารของผู้นำไทยเรานั้นสำคัญนะครับ การสื่อสารของผู้นำเรานั้นไม่ได้เป็นไปในแนวทาง บีบบังคับ นะครับซึ่งจริงๆมันควรจะเป็นไปในแนวทางนั้นไม่ว่าจะเป็นประเทศเราเนี่ยใหญ่กว่ากัมพูชานะครับ ทุกๆอย่างนะครับจำนวนประชากรขนาดเศรษฐกิจมันเทียบกันไม่ได้ มันเทียบกันไม่ได้นะครับแล้วก็ความเขาเรียกว่า standard เป็นที่ยอมรับของนานาชาติเป็นที่ยอมรับของโลก นั้นเรา แตกต่างจากเขมรอย่างสิ้นเชิงแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะ กดดันหรือบีบบังคับนะครับให้เขมรถอยออกไปจากพื้นดินที่ แผ่นดินที่เขาลุกล้ำเข้ามานะครับ อย่างถ้าเราตามข่าวเราจะเห็นว่าตอนที่เขาเข้าไปที่รู้สึกจะเป็นบ้านหนองจานใช่ไหมครับข้างในเนี่ย แม้กระทั่งตอนที่คุณวีระเข้าไปเนี่ยข้างในเนี่ยมันไม่มี คนกัมพูชาอยู่แล้วนะครับเขาก็ออกไปซึ่งจริงๆเราก็มองได้ว่า เขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่ที่ดินของเขาแต่มันเกิดจากการรุกล้ำ นะครับแล้วก็รัฐบาลกัมพูชาเองนั้นสนับสนุนให้ประชาชนของตัวเองนั้นลุกล้ำเข้ามาสุดท้ายเมื่อเกิดการปะทะก็เอาประชาชนเนี่ยเป็นการชน ใช่ไหมครับแล้วกองทัพก็อยู่ข้างหลังผู้มีอำนาจฮุนเซนฮุนมาเนตก็อยู่ข้างหลังเอาเรื่องนี้มาสร้างคะแนนนิยมในประเทศให้กับตัวเองแม้คือผู้นำสองชาติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นไทยหรือกัมพูชาเนี่ยสื่อสารเหมือนกันอย่างหนึ่งก็คือว่า จะไม่ยอมเสียพื้นดินแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวหรือตารางนิ้วเดียวจะไม่ยอมสูญเสียเลย นะครับจะไม่ยอมเสียเลยความหมายคืออะไรถ้าเป็นฝั่งกัมพูชาในส่วนที่กัมพูชาลุกล้ำแผ่นดินเรา เหมือนถ้าจำได้นะครับกัมพูชาตอนที่ประชุม ฝ่ายความมั่นคงใช่ไหม เขาขอให้ใช้คำว่าปรับการถือครอง นะครับปรับการถือครองมากกว่าใช้คำว่า ผลักดันหรืออะไรประมาณนี้นะฮะคือพูดง่ายๆว่าอย่าพูดอะไรที่มันทำให้ ดูเหมือนว่าเขาเนี่ย สูญเสียที่ดินให้กับประเทศไทย ให้ใช้คำว่าปรับการถือครอง จะใช้คำไหนก็แล้วแต่สุดท้ายถ้าเขาออกไปก็คือจบใช่ไหมครับนี่คือเหตุผลว่า กัมพูชานั้นเนี่ยใช้เรื่องนี้มาสร้างคะแนนนิยมให้กับตัวเองภายในประเทศด้วยก็ไม่ต่างจากประเทศไทยแต่ของเขามันชัดเจนไงมันชัดเจนตรงที่ว่า คือออกได้แต่อย่าใช้คำว่าผลักดันหรือขับไล่ได้ไหมให้ใช้คำว่าปรับการถือครอง เอาก็โอเคนะครับตอนนี้ผมไม่รู้ว่า สถานการณ์การ เรียกคืนที่ดินแผ่นดินของประเทศไทยที่โซนภาคตะวันออกเป็นยังไงนะครับแล้วก็นโยบายของรัฐบาลเมืองที่ผมบอกคือการสื่อสารของผู้นำสำคัญผู้นำไม่ได้แสดงออกถึงการกดดันไม่ได้แสดงออกถึงการเหนือกว่าไม่ได้แสดงออกถึงการมีอิทธิพลนะครับมากกว่ากัมพูชาซึ่งเป็นประเทศเล็กกว่าเรา เราคงไม่ได้ที่จะไป รังแกเขาเพียงแต่ว่าเรารักษาผลประโยชน์ของตัวเราเอง นะครับนี่คือสิ่งที่วันนี้นี่คือหัวข้อที่ผมจะพูดคุยนะครับเรื่องของปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่ ผมเชื่อว่าพี่น้องเราหลายคนที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วหรือส่วนภาคตะวันออกนะครับยัง รอที่จะได้ที่ดินทำกินคืนเหมือน คุณลุงนะที่ก้มกราบที่ดินของตัวเองนะครับแล้ว ก็ดีใจด้วยแล้วผมคิดหวังว่าท่านอื่นๆที่ยังไม่ได้คืน ก็ขอให้ได้คืนเร็วๆนี้นะครับก็ คือต้องบอกว่าผมไม่แน่ใจว่ารัฐบาลนี้นะครับรัฐบาลเฉพาะกิจของเรา4 เดือนนี้จะทำเรื่องนี้ยังไงซึ่งผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆเพราะว่า1เสถียรภาพของรัฐบาลความมั่นคงของรัฐบาลตอนนี้มันไม่มี มันเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยที่อายุสั้น เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะครับน่าเสียดายที่รัฐบาลที่แล้วรัฐบาลก่อนหน้ารัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยไม่ได้ดำเนินนโยบายอย่างต่อเนื่อง นี่คือผลเสียนะครับนี่คือผลเสียของ การที่มีรัฐบาลเสียงข้างน้อยนะครับการดำเนินนโยบายต่างๆนั้นมันมีปัญหาอย่างแน่นอนนะครับก็เอาใจช่วยพี่น้องของเราที่ภาคตะวันออกนะครับที่บ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วแล้วก็จุดอื่นๆนะครับโอเคครับแลกเปลี่ยนเท่านี้ท่านไหนมีความคิดเห็นยังไงท่านมีข้อเสนอแนะยังไงพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาที่นำมาพูดคุยกันวันนี้สวัสดีครับ